ครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด่านนะครับด่าน สะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬปากซันเรานะครับ ว่างานไปถึงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชมก็บ่าวบึงกาฬก็มาได้ มาตามงานตรงนี้นานแล้วนะครับ เข้ามาเที่ยวนี้ก็โอ้ไปไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชม พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับ ก่อสร้างอาคารด่านสำนักงานขาออกขาเข้าบึงกาฬปากซันสะพานไทยลาวแห่งที่5เราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นไกลๆตรงนี้นะครับ จะเป็นตึก2ชั้นนะครับ มีชั้นล่างก็จะเป็นตรวจคนเข้าเมืองชั้นบนก็จะเป็นกองอำนวยการอะไร มั่นคงภายในอะไรประมาณนี้นะพูดอย่างนี้นะ มาข้างๆก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ เสาก็ขึ้นแล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเสาก็ขึ้นแค่นี้นะครับ อีกต่อมันมีชั้นเดียวเป็นที่จอดรถเองนะครับ เอาไว้เป็นที่จอดรถแล้วอีกหน่อยก็เอาเหล็กเอาอะไรมาหลังคามาลงก็จบแล้วตรงนี้นะครับสองข้างตรงนี้นะ แต่จะยากหน่อยก็ตรงนี้ครับยากหน่อยจะเป็นอาคาร ตรงนี้มันจะเป็น2ชั้นด้วยนะครับท่านผู้ชม มาข้างๆนี่ก็จะเป็นที่จอดรถไม่ยากแล้วนะครับ ก็เสาก็ขึ้นแล้วแล้วอีกหน่อยก็เอา
ที่จอดรถเฉยๆ
คานมาวางเอาหลังคาใส่ก็จบนะครับ
ยากตรงนี้
แต่ก็มีคำถามว่าบ่าวบึงกาฬแล้วเดินเข้ามาได้ยังไง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมว่าบ่าวบึงกาฬเดินเข้ามาได้ยังไงนะครับ มันจะเป็นยังไงที่บ่าวบึงกาฬเดินเข้ามาจะได้ยังไงเป็นยังไงนะครับ งานเขาก็ไปประมาณทัก 40-50 แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับพื้นที่ก่อสร้างอาคารด่านสำนักงานขาออกขาเข้านะ มีบางส่วนนะครับ ก็จะใส่หลังคากันเข้าไปแล้วก็มีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นนั่นแหละนะครับ ใส่หลังคาเดี๋ยวก็ใส่หลังคาแล้วนะครับ พื้นที่ตรงที่มองเห็นตรงนี้ก็ลาดซีเมนต์หมดปูซีเมนต์หมดนะครับ นี่ตรงนี้ครับ อีกหน่อยก็จะ มุงหลังคาแล้วนะครับ ถัดมาหน่อยก็จะ เป็นที่จอดรถนะครับ จอดรถก็ทำหลังคาอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ยากหน่อยก็ตัวอาคารสูงๆที่บ่าวบึงกาฬชี้ให้เห็นเมื่อกี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มองมุมด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะ กำลังคนงานก็โอ้เยอะนะกำลังก่อสร้างกันอยู่ ทำ2ชั้นว่าอย่างนี้นะชั้นล่าง เป็นก็ตรวจขาออกขาเข้าด่านศุลกากรอะไรตัวมีอะไรนะครับ ชั้นบน จะเป็น ที่ทำงานของ อะไรกอง ความมั่นคงภายในอะไรประมาณนี้นะครับ เราบอกมาอย่างนี้เราก็ว่าตามนะครับ แล้วอีกเท่าไหร่เดือนนะประมาณ10 ปี ปีครึ่งก็18 เดือนนั้นได้นะครับคงเสร็จนะครับ อาคาร ที่เห็นเสาเหล็กโดขึ้นไปก็จะเป็น2ชั้นหมดนะครับท่านผู้ชมชั้นแรกก็ แป๊บๆก็คงไม่มีอะไรนะครับ มีแฟนคลับอยากจะดู ด่านเป็นยังไงไปถึงไหนยังไงคลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็เลยนำมา ฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันซะเลยนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะครับ ด่านขาออกขาเข้าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5 bungkan ปากซันครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าบ่าวบึงกาฬได้ดูคลิปของฝั่งลาวเขาไปไกลกว่าเรานะสำหรับด่านนะครับ ด่านไปไกลกว่าเราได้มุงหลังคาหลังอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้มุงหลังคากัน แต่เขาคงเร่งให้ทันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะประมาณเหลืออีก18 เดือนหรืออะไรประมาณนี้อีกครึ่งปีอ่ะมาทำมาแล้วครึ่งปี แล้วอีกครึ่งปีปีครึ่งนะครับไม่ใช่ครึ่งปีอีกปีครึ่งทำมาแล้วครึ่งปี ปีครึ่งเหมือนกันนะครับ ทำมาแล้ว18 เดือนนะครับ มันเข้ามายากบ่าวบึงกาฬก็ นานๆจะเข้ามาทีเดียวเที่ยวต่อไปก็คงจะมุงหลังคาโน่นนะครับท่านผู้ชมถึงจะเข้ามารายงาน ให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะมุงหลังคาแล้วล่ะนะครับ หลังคาคงจะเป็นกระเบื้องหรืออะไร นะครับ คลิปหน้านู้นก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับจะได้เห็นนะครับ ถึงจะเข้ามาอีกที่หนึ่ง บางที่อาจจะ ช่วงหน้าหนาวโน่นน่ะถึงจะมาอีกทีหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนตรงนี้แถบนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่นะคลิปที่ บ่าวบึงกาฬเคยถ่ายมานะครับ มาแบบนี้ก็เกลี้ยงหมดเลยครับไม่มีอะไรต้นไม้ทั้งกระต้นเลยพื้นที่ ประมาณเกือบ2 กิโล กว้างกิโลหนึ่งยาว2 กิโล นะครับไม่มีต้นไม้ทั้งกระต้นนั่นครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถนน เขาเทคอสลอแล้วยังไงไปยังไงนะครับ อยากขอติดตามคลิปหน้านะครับถ้าอยากจะดูว่า แล้ว ถนนบายพาสสองข้างเขาไปทำยังไงไปถึงไหนยังไงเดี๋ยวก็ ติดตามชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านนอกนะครับฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ที่มองเห็นที่อันนี้ก็เป็นที่รั้วนะครับเขากั้นไว้เพื่อความปลอดภัยก็ไม่อยากจะให้ใครเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างว่าอย่างนี้นะครับ เราก็ถ่าย พอเข้าไปถ่ายแล้วก็ถ่ายข้างนอกด้วยให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน นะครับ พื้นที่ก่อสร้าง ด่าน สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันครับท่านผู้ชมเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ มาอีกรอบหนึ่งก็คงจะมุงหลังคาแล้วโน่นคงจะหน้าหนาวจึงจะเข้ามาอีกที่หนึ่งขอติดตามนะครับสำหรับแฟนคลับคอ ด่านอาคารสำนักงาน นะครับ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำข่าว นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม